ของการรักษาด้วยรากฟันเทียมนะคะ มีงานวิจัยรองรับมากมายว่ามีอัตราการประสบความสำเร็จด้วยการรักษาทางรากฟันเทียมเนี่ยสูงถึง 90-95% เลยค่ะ รากฟันเทียมนะคะจะเป็นฟันปลอมติดแน่นชนิดหนึ่งนะคะ เป็นลักษณะไทเทเนียมสกรู มีลักษณะคล้ายๆกับเดือยฟัน แต่เราจะฝังรากฟันเทียมลงไปในกระดูกขากรรไกรเพื่อทดแทนส่วนของตัวฟันและรากฟันที่สูญเสียไปค่ะ ตัวของรากฟันเทียมเองจะมีส่วนของครอบฟันด้านบนนะคะ เพื่อทดแทนส่วนของตัวฟันธรรมชาติ ตัวของครอบฟันเนี่ยก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับฟันธรรมชาติ หรือเสมือนกับฟันธรรมชาติจริงๆค่ะ ในคนไข้ที่มีช่องว่างของสันเหงือกนะคะ จากการที่สูญเสียฟันไปค่ะ คนไข้กลุ่มนี้ก็จะมาพบทันตแพทย์ด้วยอาการเคี้ยวอาหารไม่ถนัดเหมือนเดิม หรือเคี้ยวอาหารไม่อร่อย หรือในบางรายนะคะ ก็จะสูญเสียความมั่นใจในการยิ้มการพูดคุย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการสูญเสียฟันหน้าไปค่ะ ตัวของวัสดุที่ใช้ในการทำรากฟันเทียมนะคะ จะเป็นวัสดุประเภทไทเทเนียม ไทเทเนียมเนี่ยจะเป็นวัสดุที่ดี สามารถเข้ากับเนื้อเยื่อของร่างกาย และเข้ากับเนื้อเยื่อของช่องปากได้เป็นอย่างดีนะคะ โดยที่ไทเทเนียมจะไม่ก่อให้เกิดอันตรายหรือผลข้างเคียงใดๆ นอกจากนี้นะคะ ไทเทเนียมยังจะมีข้อดีตรงที่ว่าสามารถรับแรงบดเคี้ยวได้เป็นอย่างดี สามารถยึดเกาะกับกระดูกได้เป็นอย่างดี ทำให้เราเลือกที่จะใช้รากฟันเทียมด้วยไทเทเนียมค่ะ จะต้องบอกก่อนเลยว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทมากๆในการวางแผนการรักษานะคะ ส่วนของรากฟันเทียมเองเราจะมีการเริ่มการรักษาด้วยการเอ็กซเรย์3มิติด้วยเครื่อง CT สแกนค่ะ เครื่อง CT สแกนนี้สามารถประมวลผลข้อมูลออกมา บ่งบอกถึงคุณภาพและปริมาณของกระดูกได้อย่างแม่นยำ ไม่ว่าจะเป็นกระดูกทั้งด้านของความหนา ความกว้างหรือความสูง รวมไปถึงอวัยวะข้างเคียงรอบๆนะคะ ที่เราจะฝังรากฟันเทียม อย่างเช่นเส้นเลือดหรือเส้นประสาทก็สามารถเห็นได้อย่างชัดเจนและแม่นยำมากๆเลยค่ะ เราจะต้องบอกก่อนเลยว่าอัตราการประสบความสำเร็จของการรักษาด้วยรากฟันเทียมนะคะ มีงานวิจัยรองรับมากมายว่ามีอัตราการประสบความสำเร็จด้วยการรักษาทางรากฟันเทียมเนี่ยสูงถึง 90-95% เลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ อายุการใช้งานค่อนข้างยาวนาน แต่ว่าจะยาวนานมากเท่าไหร่นั้นก็จะต้องขึ้นอยู่กับการดูแลรักษาของผู้ป่วย แล้วก็การใช้งานของผู้ป่วยด้วยค่ะ ทีนี้เรื่องอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ในการรักษารากฟันเทียมเนี่ยผู้ป่วยจะต้องกลับเข้ามาเช็คกับทันตแพทย์อย่างสม่ำเสมอเพื่อยืดอายุการใช้งานของรากฟันเทียมด้วยค่ะ การรักษาหลังจากการทำรากฟันเทียมจะมีอยู่ 2 ระยะด้วยกันนะคะ ในระยะแรกเนี่ยเมื่อหลังจากฝังรากฟันเทียมไป ผู้ป่วยอาจจะมีอาการปวดและบวมคล้ายๆกับการถอนฟันนะคะ เพราะฉะนั้นการดูแลรักษาตนเองในช่วงนี้อาจจะทานยาแก้ปวด ยาฆ่าเชื้อ หรือประคบเย็นเพื่อลดบวมนะคะ นอกจากนี้จะต้องทำความสะอาดบริเวณรากเทียมเป็นอย่างดี แล้วก็หลีกเลี่ยงการกระทบกระเทือนหรือการเคี้ยวบริเวณนั้นๆค่ะ ส่วนในระยะที่2เนี่ยเราจะได้เป็นครอบฟันบนรากฟันเทียม เพราะฉะนั้นคนไข้ในช่วงนี้นะคะ ก็จะมีฟันคล้ายๆกับฟันธรรมชาติจริงๆ วิธีการดูแลรักษาในช่วงนี้ก็จะคือการแปรงฟัน แล้วก็การใช้ไหมขัดฟันวันละ2ครั้งเหมือนเดิมเลยค่ะ